เรื่องของการจับงูมันต้องระมัดระวัง
จริง
และบางครั้งบางคราอย่างในคลิปนี้ต้องระวังเป็น10 เท่าเลยครับ
โอ้โห
ระวัง
ระวังอะไร
ระวัง
ระวังงู
คือระวังผ้าถุง มันจะหลุดนะเด้
เออจริงด้วยอ่ะ
โอ้ถ้าผ้าถุงหลุดแล้วก็ออกอากาศไม่ได้นะครับ
เออ โห
คลิปนี้จะไม่ได้ถูกออกอากาศเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เท่าที่ดูผมก็ลุ้นอยู่พักใหญ่
ลุ้นงู
ลุ้นผ้าถุง หัวมันจะหลุด
โอ้ก็จริงแต่ว่ามันเป็นนาทีฉุกเฉินเลยนะคะ
แล้วบ้านนี้มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น
โอ้เหรอ
ต้องชื่นชมเลยว่าสาวๆที่บ้านนี้
แข็งแกร่ง
สุดยอดสู้กับงูตัวนี้ฮะ นี่คือบ้านเลขที่359หมู่8จังหวัดชลบุรีจากในคลิปเนี่ยสาวที่จับงูเขาเล่าให้ฟังว่าทั้งบ้านมีแต่ผู้หญิงอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
แล้วเลี้ยงแมวไปหลายตัวไง
โอ้โห
แล้วงูอ่ะหมาหมดอ่ะ
งูกับแมวนี่โอ้โหคู่ปรับกันเหมือนกันนะ
ทั้งเหลือม
เออ
ทั้งหลาม
อู้
ไม่ทันได้แยกประเภทหรอกฮะ
เยอะเลยค่ะ
มันคล้ายๆกันอยู่
ค่ะ
เอางี้ละกันมันเคยแอบมาลักลอบกินแมวภายในบ้านแล้ว ปีนี้เขาจับได้แล้ว3 ตัวนะ
โอ้โห3 ตัว
นี่ยังไม่ทันจะหมดปีเลยนะ
ในรอบปีนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้จะสร้างสถิติเพิ่มเติมแค่ไหน แต่เท่าที่ดูแล้วโอ้โหหวาดเสียว
แล้วคือจับกันเองสาวๆด้วย
ใช่เอาเสียวไหมล่ะเอาดูสิ
โอ้ยเขาจริงอะค่ะ
ใช่ไหมล่ะมัน
โอ้ย
หัวมันหลุดเลยดิ
เอองูหลุด
ใช่
<laughs>
<laughs> ไอตัวนี้ที่จับได้2 เมตรนะ ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
ยังไงซะถ้าเจองูถ้าเป็นไปได้นะผมก็แนะนำว่า ให้เรียกกู้ภัย
อืม
แจ้งกู้ภัยดีกว่า
ก็ถ้าเลือกได้นะแต่กรณีนี้เข้าใจว่าอาจจะฉุกเฉินนะแล้วเธอเจอบ่อยแล้วไง
เนอะ ใช่ไหม
ชินแล้วแหละ
ก็ว่าไป
นะ เอาก็ต้องสู้อะเจอสถานการณ์อะไรเราก็ต้องสู้